สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องในช่วงรอบเช้านะครับมาพบอีกเช่นเคยครับพี่นะครับ มาพบกับหน้าพระนะครับหน้าหลากหลายนะครับ มีพี่ๆได้เลือกกันในช่วงเช้านะครับ ก็นะครับเช้าเช้าได้เปรียบนะครับใครตื่นเช้าได้เปรียบอีกเช่นเคยนะครับ ราคาผมรัวให้เลยนะครับพี่ๆจ๋าในราคาแบบรัวๆแบบยาวๆไปเลยพี่นะครับวันนี้มีอะไรให้พี่ๆได้รับชมกันบ้างนะครับ ในช่วงเช้าของเรามาเดี๋ยวผมเริ่มให้เลยกันพี่นะครับไม่ต้องไปยืดเยื้ออะไรมากมายนะครับนะเราใส่กันเลยดีกว่านะครับง่ายๆสไตล์เราครับพี่นะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ รายการแรก รายการแรกนะพี่นะองค์นี้เป็นกระดุมนะครับนะเป็นเม็ดกระดุมครับพี่นะครับหลวงพ่อเพี้ยนนะวัดเกินกระถินครับพี่น่าใช้น่าแขวนน่าเอาไว้ติดนะพี่นะติดรถหรือจะพกพาก็ได้สำหรับเรื่องแคล้วคลาดนะครับหลวงพ่อเพี้ยนไม่ได้ด้อยไปกว่าที่ไหนเลยนะพี่นะนะครับลองไปค้นหาประสบการณ์ท่านดูนะครับใน Google นะครับหรือจะใน YouTube มีมากมายหลากหลายแน่นอนนะครับสำหรับประสบการณ์หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกระถินครับพี่ ผมแบ่งให้ในราคาช่วงเช้าครับพี่พระแท้ดูง่ายสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกระถินนะพี่นะเอาสามร้อยคือมันเป็นราคาที่ขออนุญาตใช้คำว่าแบ่งกันจริงๆนะครับแล้วก็อาจารย์ฟั่นนะฮะอาจารย์ฟั่นนี่ก็เป็นพระอาจารย์ที่ผมค่อนข้างที่นับถือท่านนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยจากประสบการณ์นะครับเล่าขานกันมากมายนะครับสำหรับเหรียญอาจารย์ฟั่นอันนี้เป็นเหรียญกลมก็อาจจะมีการแขวนการใช้ครับพี่นะครับขอพึ่งพาพุทธคุณกันนะครับมีร่องรอยการแขวนร่องรอยการใช้นะครับอันนี้จะเป็นสิทธิ์สร้างถวายเหมือนกับเหรียญยอดนิยมของท่านเลยนะครับเหรียญนี้ออกปีหนึ่งเก้านะครับพี่จ๋านะครับนะปีหนึ่งเก้าครับพี่นะครับครบรอบเจ็ดสิบเจ็ดปี ผมเอาสามร้อยคือไม่ได้เอารุนแรงนะครับถือว่าเราแบ่งปันพุทธคุณกันสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเสงบางนาครับพี่นะครับองค์นี้เป็นครุฑนะครับซึ่งมีร่องรอยการเปียกทอง นะครับพี่พี่อามีร่องรอยการเปียกทองแบบธรรมชาติเลยนะครุฑเขานะอันนี้เขาเรียกว่าครุฑดั้งเดิมนะครับครุฑธรรมชาติพี่ซื้อครุฑแบบนี้ไว้พี่นะใช้ได้แบบสนิทใจแน่นอนแต่อาจจะไม่ได้สวยแบบแวววาวระยิบระยับนะครับแต่น่าใช้พุทธคุณนะครับอันนี้หลวงพ่อเสงปีสองสองครับพี่บางนานะครับเอาสามร้อยนะครับสามร้อยกับพุทธคุณอันเปี่ยมล้นนะครับผมบอกคำเดียวเลยว่าสุดคุ้มแน่นอนนะครับพี่สุดคุ้มแน่นอนนะครับแล้วก็องค์ต่อไปพระปิตามหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก นะครับพี่พี่หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกโอ้นี่สุดสุดยอดความสวยเลยพี่เกอเดียวนะครับเกอเดียวหล่อโบราณในพิดาข้าเบ้าร่องรอยการหล่อดินไทยต่างๆนะครับอยู่ครบองค์ประกอบ นะครับพี่อ่าต้องใช้คำนี้พี่นะอยู่ครบองค์ประกอบนะครับสำหรับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะ เอาไปสามร้อยนะครับเกอเดียวพี่พ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับสามร้อยบาทนะครับยังไงก็คุ้มนะครับอ่าแล้วก็หลวงพ่อเดิมส่วนองค์นี้นี่ไม่ได้นะเป็นเนื้อเหลืองนะครับพี่พี่จ๋าหลวงพ่อเดิมครับพี่นะครับเป็นรูปดอกปั๊มนิยมนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับพี่โอ้โหคราบเหือยังเกาะติดอย่างหนาแน่นเลย นี่เหือเขียวๆยังเกาะติดอย่างหนาแน่นเลยพี่นะครับพระที่ฟอร์มสวยฟอร์มพระธรรมชาติรอยจานเดิม เห็นไหมฟอร์มพระธรรมชาติรอยจานเดิมพี่จานเดิมจานแบบพลาดผิว เอาสามร้อยนี่พี่ดูหน้าดูตาได้เลยพี่ความเก่านี่แบบเขาเรียกทะลุกรอบอะทะลุหน้าจอเลยพี่ความเก่านะสามร้อยผมรู้ว่าให้พี่นะครับพี่พี่จ๋านี่มาดูว่านองค์นี้เนี่ยนะครับโอ้โหพี่เอ้ยเพิ่งได้มานะโอ้โหผมว่าดูง่ายศูนย์ห้าแต่ผมไม่มั่นใจว่าอ่าจะเป็นที่ไหนนะครับอ่าไม่มั่นใจที่ว่าจะเป็นที่ไหนเราดูดิดูคาบดิ อ่าคุณพี่ลองดูคาบก่อนก็ได้พี่นะก่อนจะตัดสินใจนะครับเพราะว่าพระเนื้อว่านแบบนี้นะพี่นะนะครับไม่ได้มีบ่อยๆเราไม่ค่อยได้มาพี่นะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นองหรือจะเป็นวัดบางนอนวัดโอ้โหมีหลากหลายวัดนะครับพี่พี่ลองดูนะอันนี้คาบของเขาคาบเดิมจริงๆผมเอาสามร้อยพี่นะครับพี่พี่จ๋าผมดูว่าเป็นศูนย์ห้านะ นะครับศูนย์ห้าแน่นอนก็พี่หน้าตาแบบนี้นะสามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวผมใส่ซองไว้ให้นะครับได้มาเดิมนะครับอ่าได้มาเดิมมากนะครับองค์นี้บางขุนพรหมครับพี่นะครับพี่พี่จ๋าบางขุนพรหมครับพี่นะครับเป็นพิมพ์นอน ก็พี่ก็ดูร่องรอยเนื้อเดี๋ยนะครับอ่าร่องรอยการลงรักพี่ลองดูเนื้อนะครับเนื้อที่มีความเก่ามีความแห้งและเป็นธรรมชาตินะครับพี่พี่จ๋าเนื้อที่มีความเก่าความแห้งและเป็นธรรมชาตินะครับรักทองเดิม นะครับบางขุนพรหมพี่พิมพ์นอนนะรักทองเดิมครับพี่องค์นี้เนื้อสวยนะครับเออเนื้อเขาสวยและสวยจริงดินะครับไม่มีสวยเล่นครับพี่อันนี้เขาเรียกว่าสวยจริง นะครับไม่ต้องอิงนิยายครับพี่นับได้เดิมเลยนะครับองค์นี้คาบกู่แบบแน่นๆเน้นๆเนื้อเนื้อสามร้อยบาทนะครับคือได้มาผมก็ไม่ได้ว่าจะเร่งราคาแรงนะพี่ดูราคาเดี๋ยวประมาณนี้อ่าราคาประมาณนี้ครับพี่นะครับแซยิดหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน นะครับเหรียญหล่อโบราณซึ่งเป็นร่องรอยการหล่อโบราณที่อ่อระไม้คล้ายที่แบบว่าขนาดคล้ายหลวงพ่อเงินบางคานนะนะครับกระแสเนื้อกระแสโลหะคาบความเก่าคาบดินเบ้านะครับทุกๆอย่างนะครับนะสไตล์เดียวกันนะครับนะอยู่ที่อายุพระนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเขาเก่ากว่าอยู่แล้วพี่อยู่ที่อายุพระอันนี้อาจจะส่องแล้วดูใหม่กว่านะครับเพราะว่ามันเป็นอยู่ที่อายุพระไงนะครับองค์นี้สองสี่เจ็ดเจ็ดนะครับเอาสามร้อยพี่นะครับองค์นี้แซยิดหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะนะครับแบ่งปันกันแล้วก็ไกเซอร์พี่นะครับเผื่อท่านใดอยากได้ไกเซอร์ก็พี่นะลงชาติปิดทองนะครับเขาเรียกว่าปิดทองร่องชาตินะครับอันนี้เขาเรียกว่าร่องชาติเก่าพี่เห็นไหมชาติแดงแดงจะแห้งแดงจะซึมลึกลงไปในเนื้อพระ นะครับพี่เห็นไหมแดงจะแห้งและแดงจะซึมลึกลงไปในเนื้อพระชัดเจน อ้าวดูดิมวลสารเขาเป็นเม็ดเลย ลงไปในเนื้อพระอย่างชัดเจน นะครับองค์นี้เอาสามร้อยพี่ไกเซอร์นะในกพี่จ๋าไกเซอร์สามร้อยนี่ ง่ายๆนะครับว่าง่ายๆผมไม่ได้ตะกรุดหรือพอทบมาพี่อันนี้พอทบแน่นอนนะครับพี่ดูเชือกเนี่ยดูเชือกดูรอยการใช้การเก็บของเขาเนี่ย เห็นไหมดูหัวเนี่ยถ้าพี่ไม่เชื่อว่าหัวใหม่หรือหัวเก่าตะกรุดนะพี่ดูเนี่ยรอยซึมความแห้งอ่าเนี่ยเนี่ยมันสามารถพิสูจน์ได้พี่เนี่ยดูดิดูการอ่าดูการม้วนดูการอัดนะครับดูความแห้ง มันสามารถพิสูจน์ได้พี่ด้วยความเก่า ใช่ไหมด้วยความเก่าพี่นะตะกรุดพี่จะดูอะไรอ่ะต้องก็ต้องดูความเก่าก่อนนะความเก่าความเป็นธรรมชาติความแห้งนะครับของเชือกเนี่ยของเชือกของสีหัวนี่มันแห้งขนาดไหนเออหัวเก่าหัวใหม่ไม่ใช่พลิกหัวมาใหม่แวววาวมาเลยนะครับนะเหมือนกับเพิ่งพันเมื่อวานเนี่ยไม่เอาสิพี่อย่างนั้นนะครับนะเออเราต้องดูธรรมชาติโดยรวมก่อนดอกนี้นะหลวงพ่อทบครับพี่นะครับตะกรุดธงชาตินะพี่นะเป็นตะกรุดอ๋อเขาได้ลำดับต้นๆเลยนะนะครับโอ้โหพี่เอ้ยสุดยอดเอาสามร้อยมาได้มาชุดช่วงเช้าเนี่ยผมเอาสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทแล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินนิยมนิยมองค์นี้นี่พี่จ๋าพี่ดูพิมพ์เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าไอ้ไอ้คราบดินดินมันคือคราบอะไรนะพี่จับตีจังแน่นเลยแล้วดูเนื้อพระพี่ดูกระแสเนื้อเขาเนี่ยนะครับกระแสเนื้อพระเขาสวย เห็นไหมจีวรเขาผิวกระแสเนื้อพระสวยนะพี่ดูด้านหลังนี่จีวรนี่พาดเลยไหมนะครับทั้งพาดทั้งสอดนี่พี่นะนะเป็นร่องเป็นชั้นเป็นขั้นบันได นะครับเป็นเป็นเป็นชั้นเป็นขั้นบันไดไปเลยพี่นะครับรอยช่อเดิมนะครับนี่ครับพี่นี่ร่องรอยช่อเนี่ยเขาเรียกช่อเก่านะครับช่อเก่าช่อธรรมชาติเอางี้แล้วกันพี่ในครับนิยมมาสามร้อยนะครับคือใครไวใครได้นะไม่มีดึงไม่มียืดเยื้อนะครับพี่อ่ะไม่มีดึงไม่มียืดเยื้อนะครับหลวงปู่แย้มนะครับหรือเรียกสั้นว่าหลวงพ่อแย้มวัดด่านสำโรงนะครับพระปิตานะเนื้อผงคุกรักนะครับพ่อแย้มวัดด่านสำโรงนะครับวัดด่านสำโรงอ่ะอ่าทรงจะประมาณนี้นะครับเนี่ยทรงไม่ว่าจะเป็นเท้าเป็นเอ่อเป็นรักเป็นทอง นะพ่อแย้มวัดด่านสำโรงก็จะทรงประมาณนี้นะครับเนื้อผงคุกรักเอ่อคือเราดูธรรมชาติดูความเก่าดูความแห้งนะครับเป็นหลักสำคัญนะครับในการส่องและในการพิจารณาพระนะครับอันนี้เขาเขาเดิมอยู่แล้วพี่ๆก็น่าจะพอมองออกนะครับแยกแยะกันได้เอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทในยามเช้านะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้เป็นหล่อโบราณนะครับทรงช้างผมก็ไม่ค่อยได้พบเจอนะทรงช้างและเป็นร่องรอยการหล่อโบราณแบบเดิมๆครับพี่นะครับเป็นหลวงพ่อเงินบางคลานครับพี่ทรงช้างนะครับจะออกวัดท้ายน้ำออกวัดไหนพี่นะสองสี่ห้าห้านะครับหล่อโบราณนี่จีวรด้านหลังนี่ผิวเป็นพิมพ์นิยมเลยอ่าจีวรด้านหลังนี่นะผิวเป็นพิมพ์นิยมเลยพี่นะครับนะแหมพาดกันเป็นชั้นเป็นขั้นบันไดเลยพี่ เอาอีกสามร้อยนะครับพี่จ๋าสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเตารีดครับพี่นะครับเตารีดเนื้อเหลืองนะครับโอ้โหต้องใช้ว่าเนื้อเหลืองหล่อวัด สภาพพระคือยังคงต้องใช้ว่ายังคงเดิมนะครับนะคงเดิมครับพี่นะครับร่องรอยการหล่อนะครับหน้าตาเขาศูนย์ห้านะครับศูนย์ห้าแบบเขาเรียกศูนย์ห้าแบบชัดเจน นะครับอ่าศูนย์ห้าแบบชัดเจนนะพี่ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาพิมพ์ทรงนะครับนะร่องรอยตกแต่งแทงตะไบด้านหลัง นะครับร่องรอยตกแต่งและแทงตะไบด้านหลัง เนี่ยพี่ดูดิ โอ้นี่อันนี้เก่าจริง นะครับเก่าจริงครับพี่ เห็นไหมนะครับเนื้อเหลืองหล่อวัดเอาสามร้อยนะครับเนื้อเหลืองหล่อวัดเป็นเนื้อเหลืองที่ทรงคุณค่านะอันนี้จะเป็นพระร่วงยืนนะครับพี่พี่จ๋าเป็นเนื้อตะกั่วสีแดงครับพี่นะครับเป็นของนครศรีธรรมราชนะครับพี่พี่จ๋าเป็นกรุนครศรีธรรมราชครับพี่นะครับเขาจะมีอยู่กุเนี่ยพิมพ์แบบนี้เลยนะครับอองค์แบบนี้เป๊ะๆเลยนะเป็นของนครศรีธรรมราชครับพี่นะครับเนื้อตะกั่วสีแดง นะครับนครศรีธรรมราชนะครับตลับพร้อมแขวนพร้อมใช้หนึ่งใบนะครับเนื้อตะกั่วสีแดงครับพี่ เอ๊ะจริงๆในระบบเขามีไหมเดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูนะเพราะว่าผมเคยเข้าอยู่นะครับพี่พี่จ๋าผมเคยเข้าอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าในระบบให้ดู นะครับเพราะว่าพระทรงนี้พิมพ์นี้เป็นของ เอ่อนครราชนครศรีธรรมราชนะพี่นะครับเป็นกรุเดี๋ยวผมดูให้นะนะครับกำลังกำลังเปิดดูให้นะพี่นะคือผมเคยเข้านี่ไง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 เจอแล้วพี่นะครับเป็นของนครศรีธรรมราชนะครับสักครู่เดียวนะพี่นะ กำลังเข้ามันอาจจะช้าหน่อยนี่ครับพี่พระร่วงยืนเปิดโลกนะครับหน้าตาเดียวกันเลย นี่ดูหน้าดูรอยขีดของคิ้วเลยเห็นไหมคิ้วเห็นไหมรอยขีดเนี่ยคิ้วเขาจะขีดขึ้นเนี่ย เห็นไหมคิ้วเขาจะขีดขึ้นเห็นไหม คือรอยขีดคิ้วไม่ว่าจะเป็นมือเป็นเดือยเดือยยังมีด้านล่างครับพี่ดูดูด้านหลังก็ได้เนี่ยเห็นไหมจะเป็นเดือยนี่ด้านหลังไหมจะเป็นเดือยเนี่ย อ้าวนะครับนี่ครับพี่นะครับอ่ากรุวัดจันทร์นะครับวัดจันทร์นครศรีธรรมราชนะครับสายใต้ครับพี่ดูง่ายๆเลยหัวห้าร้อย คือได้พุทธคุณร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่อ้าวได้พุทธคุณแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเราก็องค์นี้เป็นหลวงพ่อเดิม อันนี้จะเป็นเครื่องรางเนื้อเหลืองคอตึงนะครับหลวงพ่อเดิมนะ เป็นพิมพ์คอตึงโอ้โหแล้วดูเนื้อดิเอานี่เนื้อแบบไม่ต้องไปโกหกมดเท็จอะนะครับดูเนื้อดิชัดๆนะครับหัวรามเลยพี่ชัดๆนะครับพิมพ์คอตึงนะตะไบแห้งเห็นไหมตะไบแห้งแล้วมีความเก่า นะครับอ่าตะไบแห้งแล้วมีความเก่าเห็นไหมร่องตะไบเห็นไหมแห้งเลย เอา เอาห้าร้อยนะครับเนี่ยพี่รอยจานมีนะเห็นเลยรอยจานไหมหลวงพ่อเดิมคอตึงองค์นี้พี่นะอยู่ในกรอบทองนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทแล้วก็เหรียญพ่อแดง นี่ครับพี่นะองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับพี่นะครับเอ่อองค์นี้น่าจะเป็นปีสามสี่นะครับพี่พี่จ๋าปีสามสี่ครับพี่ นะครับพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับพี่ นะครับปีสามสี่นี้เป็นเขาเรียกทองแดงผิวไฟนะครับดูหน้าตาโคตรดูง่ายเลยพี่นะครับน่าใช้พุทธคุณ นะครับหน้าตาเขาดูง่ายน่าใช้พุทธคุณนะพี่ เอาสามร้อยนะพ่อแดงเนี่ยดูหน้าเนี่ย ถ้าพี่พี่ท่านใดที่แบบว่าอยากได้ใช้พุทธคุณนะสามร้อยบาทเอาแขวนคอได้เลยนะครับห้อยคอรัตนาพุทธคุณได้เลยนะครับแล้วก็ขุนแผนองค์นี้จริงๆเป็นขุนแผนของหลวงปู่ทิมครับพี่ในครับพี่จ๋าขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหาดไร่นะครับวัดละหาดไร่เป็นวัดที่ดูง่ายครับพี่นะครับโอ้โหมวลสารเป็นก้อนก้อนก้อนเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยพี่ นะครับพี่พี่จ๋ามวลสารเป็นก้อนมวลสารเป็นเม็ดเลยพี่นะครับองค์นี้หลวงปู่ทิมวัดละหาดไร่ด้านหลังนี่พี่นะด้านหลังเป็นหน้าปกครับพี่นะครับพี่จ๋าด้านหลังเป็นปกครับพี่นะครับหลวงปู่ทิมวัดละหาดไร่ครับพี่ระยอง สวยจริงเดิมจริงธรรมชาติจริงนะครับเอาสามร้อยนี่ปู่ทิมนะครับปู่ทิมสามร้อยเป็นพระกิ่งครับพี่องค์นี้จริงๆพระกิ่งสายวัดสุทัศน์นะจริงๆเป็นคล้ายๆเขมรน้อยอะนะครับพี่อ๋อจริงๆนะเนื้อกระแสเนื้อกระแสความเก่ากระแสโลหะที่พี่น้ำเหมือนเขมรน้อยอะนะครับโอ้โหนี่ดูดิคนก้นอุดแบบเดิมๆเลยนะครับอ่าก้นอุดแบบเดิมๆเลยพี่นะครับเป็นพระกิ่งเก่านะครับกิ่งเก่าที่น่าแขวนน่าใช้เอาสามร้อยบาทนะครับเหรียญจานครับพี่นะครับอันนี้ไม่รู้ที่ไหนนะพี่นะแต่จานเดิมแน่นอนรูปทรงคล้ายๆหลวงปู่ทวดอ่ะนะครับทรงเหรียญเนี่ยคล้ายๆเอาหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมอ่ะอ่าหน้าหลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมอ่ะทรงเหรียญคล้ายๆกันเลยพี่แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญจาน นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญจานมือครับพี่อาจจะเป็นเหรียญนำฤกษ์นะครับนะของพระอาจารย์ท่านใดท่านหนึ่งแหละนะครับอาจจะเป็นเหรียญนำฤกษ์ผมเอาสามร้อย นะครับสามร้อยบาทนะครับเหรียญนำฤกษ์นะครับแล้วก็องค์นี้องค์นี้เป็นผมดูเป็นกาญจนบุรีนะนะครับพระอู่ทอง นะครับสนิมแดงพี่นะครับโอ้โหแล้วเขาแดงแบบแดงเก่าพี่ดูเลยเห็นไหมแดงแบบแดงดันออกมาเป็นเม็ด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 เป็นละอองนี่ดูดิเนี่ยชัดๆนะครับอ่าค้างกันให้ชัดๆครับพี่นะครับดันมาเป็นละอองดันมาเป็นเม็ดเลยพี่ นะครับหลังลายผ้าเดิมนะครับองค์นี้สามร้อยนี่สุดจะคุ้มนะครับคุ้มกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับพี่จ๋าคุ้มกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นหลวงพ่อแดงครับพี่นะครับพ่อแดงหน้าตาเอ่อ บล็อกแรกเลยนะนะครับหน้าตารุ่นหนึ่งเลยนะหน้านี้หน้ารุ่นหนึ่งเลยนะครับแต่บาไหลจะเป็นขีดอ่าขีดสองขีดกับด้านศีรษะท่านจะมีรอยขีดเนี่ยผมแยกแยะเขาไม่ออกนะครับไม่มั่นใจว่าเป็นบล็อกนั้นบล็อกนี้หรือบล็อกไหนนะครับอ่าไม่มั่นใจว่าเป็นบล็อกไหนนะครับแต่รอยขีดดั้งเดิมวัฒนธรรมชาติ เห็นไหมดูเนื้อเดี๋ยว โอ้โหเนื้อพิมพ์ทรงนะครับผมเขาธรรมชาติแล้วพี่เอาสามร้อย นะครับสามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์สุดท้ายและท้ายสุดครับพี่สมเด็จวรคังครับพี่พิมพ์เกศบัวตูมนะครับเนื้อมีความหนึกนุ่มนะครับลงรักปิดทองนะครับพี่จ๋าเนื้อมีความหนึกนุ่มนะครับลงรักปิดทอง นะครับเอาหนึกนุ่มนะแล้วก็ลงรักปิดทองพี่มวลสารเป็นก้อนเลยนะครับพี่จ๋ามวลสารเป็นก้อนเลยล่ะนะครับด้านหลังครับพี่พี่เห็นไหมดูด้านหลังเด้ เป็นไงเนี่ยดูด้านหลังเด้ องค์นี้ผมเอาสามร้อย นะครับสามร้อยนี่เกศบัวตูมองค์สุดท้ายพี่มีองค์เดียวนะครับสมเด็จนี่แทบไม่มีเลยไม่มีเลยดีกว่ามั้งนะครับนี่เกศบัวตูมเนี่ยนะครับรักทองเดิมนะครับได้มาแบบนี้นะนะครับพี่ๆผมได้มาแบบนี้นะเอาสามร้อยบาทนะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ